ยินดีต้อนรับสู่ NK Auto Hub ช่องที่คุณไว้วางใจได้สำหรับรีวิวยานพาหนะและอากาศยานล้ำสมัยจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับรีวิวเชิงลึกของเฮลิคอปเตอร์ Mil MI5 รุ่นปี 2025 เครื่องบินที่น่าประทับใจซึ่งดึงดูดความสนใจจากทั้งผู้ชื่นชอบการบินและผู้เชี่ยวชาญด้านการทหาร เฮลิคอปเตอร์ลำนี้รวมความทรงพลัง ความอเนกประสงค์และเทคโนโลยีล้ำสมัยเพื่อตอบโจทย์ภารกิจยุคใหม่ได้อย่างดีเยี่ยม Mil MI5 ปี 2025 โดดเด่นด้วยโครงสร้างที่แข็งแกร่งและทนทาน ออกแบบมาเพื่อให้สามารถใช้งานได้ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายและยังคงให้ประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยม ตัวเครื่องได้รับการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ให้ลู่ลมมากขึ้น ทำให้บินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะใช้เพื่อการขนส่งทางทหาร ภารกิจกู้ภัยหรือปฏิบัติการทางยุทธวิธี MI5 ก็ทำหน้าที่ได้ดีในทุกบทบาทด้วยความสามารถในการปรับตัวและความทนทานสูง จุดเด่นสำคัญของ Mil MI5 คือระบบเครื่องยนต์ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ เครื่องยนต์คู่ให้แรงขับเคลื่อนที่ทรงพลัง สามารถทำการบินในระดับความสูงมากขึ้นและในสภาพอากาศที่ท้าทายได้ ระบบจัดการเชื้อเพลิงแบบใหม่ยังทำให้มีระยะการบินที่ไกลขึ้นและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ซึ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับภารกิจระยะไกล MI5 สามารถบินได้ในระยะทางไกลโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง จึงเหมาะสำหรับการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ห่างไกล ภายในห้องนักบินของ MI5 ปี 2025 ก็ได้รับการปรับปรุงเช่นกันห้องนักบินติดตั้งระบบอวิโอนิกล้ำสมัย พร้อมจอแสดงผลดิจิทัลระบบนำทาง GPS และอุปกรณ์สื่อสารที่ทันสมัยคุณสมบัติเหล่านี้ทำให้การควบคุมง่ายขึ้น และเพิ่มความปลอดภัยในภารกิจ ที่นั่งของนักบินและนักบินร่วมได้รับการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อความสบายแม้ในเที่ยวบินที่ยาวนาน ขณะที่ห้องบรรทุกสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้เพื่อขนส่งกำลังพล อุปกรณ์หรือเวชภัณฑ์ ในด้านความปลอดภัย Mil MI5 ได้รับการออกแบบด้วยระบบป้องกันภัยสมัยใหม่ มีระบบป้องกันภัยคุกคามจากขีปนาวุธ เกราะเสริมในจุดสำคัญและถังเชื้อเพลิงที่ทนต่อการชน คุณสมบัติเหล่านี้ช่วยเพิ่มโอกาสการอยู่รอดให้กับลูกเรือและผู้โดยสาร นอกจากนี้ยังติดตั้งอุปกรณ์ที่รองรับการใช้แว่นมองกลางคืนและเรดาร์ตรวจสภาพอากาศ ทำให้สามารถปฏิบัติการได้ดีแม้ในสภาพทัศนวิสัยต่ำ การออกแบบภายนอกของ MI5 ปี 2025 สะท้อนถึงความสามารถในการใช้งานหลากหลาย เฮลิคอปเตอร์ลำนี้สามารถติดตั้งอุปกรณ์ภายนอกหรืออาวุธได้ตามความต้องการของภารกิจ ใบพัดผลิตจากวัสดุคอมโพสิตเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความทนทาน ระบบล้อรองรับการลงจอดในภูมิประเทศที่ยากลำบาก ทำให้สามารถลงจอดได้อย่างมั่นคง อีกหนึ่งจุดเด่นของ Mil MI5 คือความสามารถในการทำงานในสภาพภูมิอากาศหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอากาศหนาวจัดหรือร้อนจัด เครื่องยนต์ทรงพลังและระบบระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพทำให้ทำงานได้ดีโดยไม่ลดทอนสมรรถนะ จึงเป็นทางเลือกยอดนิยมสำหรับปฏิบัติภารกิจทั่วโลก โดยรวมแล้ว Mil Mi 5 ปี 2025 คือการพัฒนาล่าสุดของเฮลิคอปเตอร์ที่พิสูจน์แล้วว่ามีความแข็งแกร่ง ผสมผสานจุดเด่นดั้งเดิมเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด มอบความน่าเชื่อถือความยืดหยุ่นและความแข็งแกร่งเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานทางทหารและพลเรือน ไม่ว่าจะเพื่อขนส่งกู้ภัยหรือปฏิบัติการทางยุทธวิธี MI5 ก็ยังคงเป็นทรัพย์สินสำคัญของฝูงบิน ขอบคุณที่รับชมรีวิวฉบับเต็มของ Mil Mi 5 ปี 2025 หากคุณต้องการติดตามรีวิวใหม่ๆเกี่ยวกับอากาศยานรถยนต์และยานพาหนะล้ำสมัยอื่นๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง NK Auto Hub เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาที่มีคุณภาพต่อไป แล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ